ขาดเงิน แล้วพ่อมา พูด ขั้นต่อมาเพราะว่าเสนอให้ราคาละ6,000ชาวบ้านเขาไม่เยียวยาค่ามุงชาวบ้านเขาไม่ยอม ก็เลยมาทักท้วง ทำก่อน คือตัวแทนบริษัท ครับ ที่บ้านครับสัญญาครับ เขากับขอกับพ่อครับ ขอ แล้วก็ ชั่วคราว
ยังไม่ได้ไปทำเลยครับ ไม่มีบริษัทจะทำมาชี้แจงข้อมูล กับประชาชนว่า คุณจะทำอะไร ตัดไม้ตอนไหน ไม่มีเลยว่า เหตุผล หรือผลประโยชน์ ชาวบ้านจะได้อะไรบ้างยังไม่มีการชี้แจงเลยครับ ใช่ครับ
เอารถไป ยืน